แม่
อืม
คุยกันมาตั้งนานตั้งนาน แม่ก็เลยจะถามกลับนะ ว่าทำไมมารมันถึงเก่งกว่ามนุษย์ทั้งโลก ตอบได้ไหม ตอบไม่ได้จะตอบ
นั่นแหละทำไมมันถึงเก่ง
แล้วตอบได้มั้งไหมนะ
ตอบตอบไม่ได้ค่ะแม่แม่ให้แม่เฉลยตอบเลยค่ะ
เออ เออโอเคนะ
เอาแม่
จ้ะ เพราะฉะนั้นคือว่าถกถกกันมานานแล้วล่ะ
ค่ะ
ไอ้ว่าทำไมมารมันถึงเก่งกว่ามนุษย์ทั้งโลก
ค่ะ
มารมันเป็นตัวยังไง เออ แล้วมารมันคือมาจากไหน เอาอย่างนี้เลยดีไหมจ้ะ
ค่ะ
มารมันคือ สิ่งที่ธรรมชาติ พลังของโลกนี่แหละค่ะ พลังของโลก ที่ก่อกำเนิดเกิดมนุษย์ เพราะนั้นมนุษย์ก่อกำเนิดเกิดจากธรรมชาติ มนุษย์เกิดด้วยธรรมชาติค่ะ เพราะว่าทำไมถึงว่าธรรมชาติ ก็พ่อพ่อพ่อให้ตัว พ่อให้เชื้อธาตุดิน แม่ให้ธาตุน้ำ ก่อกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นพ่อ แล้วก็เติบโตเป็นรูปร่างเป็นมนุษย์ นะ เพราะฉะนั้นแล้วทีนี้รูปร่างมนุษย์เนี่ย มันเกิดแก่เจ็บตาย ยังไงก็ต้องแก่ยังไงก็เจ็บก็ต้องตาย ก็เลยว่าธรรมชาติ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ธรรมชาติ มันจะต้อง จะต้องเป็นอยู่โยงคงประพันธ์ อยู่เป็นอมตะ ที่เหนือธรรมชาติมีแต่อมตะ จ้ะ สงสัยไหม แล้วทีนี้จะอธิบายต่อนะ แล้วทำไมมันถึงอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเก่ง ทำไมถึงเก่งกว่ามนุษย์ทั้งโลก ลูกหลานอยากรู้ แม่ก็ ขออธิบายฝากไว้ตามรู้ตามเห็นจ้ะ เพราะว่า มันเก่งก็เพราะว่า อ่า เจ้าของที่ให้กำเนิดเกิด เกิดมนุษย์เนี่ย มันเป็นผู้สร้าง เป็นเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมา จ้ะ พอมันสร้างมนุษย์ขึ้นมา แล้วมนุษย์ทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนเนี่ย มันป้อนข้อมูลไว้ในนั้น อ่ะ ป้อนสิ่งที่ประเสริฐเลิศที่เอาประโยชน์ที่สุดที่มนุษย์ว่า สุดสุดสุดที่มนุษย์อยู่ได้ คือสิ่งที่มันป้อนไว้ มันให้ไว้เฉพาะมนุษย์เท่านั้น มีเฉพาะในมนุษย์ เท- เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ไม่มี มีแต่ในในมนุษย์ คือสติกับปัญญา จ้ะ สติกับปัญญามีในมนุษย์ มันป้อนให้ไว้ในมนุษย์จ้ะ ทีนี้ มันก็เลยเก่ง มันทำอะไรได้หมดเลยอ่ะ มันทำอะไรทุกอย่าง มันผลิต ก็โลกใบนี้ผลิตอะไรแล้วก็ ก็ ไม่รู้จะเอายกอะไรมาดี ที่วัฒนาการ แม้กระทั่งเครื่องสื่อสารเนี่ย แม้กระทั่งที่พวกเราใช้อยู่เนี่ย แม้กระทั่งอลังการบ้านดอกบ้านช่อง ระเบิดคอมพิวอะไรอะ ปรมาณู เครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสงคราม แล้วก็ตึกรามบ้านช่อง แล้วก็อะไรไม่รู้ที่ ที่เขาสร้างขึ้นมาในโลกนี้มันเกิดจากสติกับปัญญาทั้งนั้นค่ะและสติปัญญาตัวนี้แหละที่ธรรมชาติมันให้กำเนิดเกิดจิต นะพอกำเนิดเกิดจิตมันก็เลยสามารถสร้างอะไรออกมาแล้วแต่ปัจจัยแต่วิวัฒนาการ ที่เราเห็นกันอยู่แล้วทีนี้ความหมายได้ว่ามันเก่งไม่เก่งอ่ะไม่มีใครมาล้มมันล้มการไอ้ไอ้ไอ้สติปัญญาที่ให้มนุษย์เลิกเกิดเนี่ย นะเพราะมันไม่มีใครมาล้มได้ เพราะว่าการเกิดเนี่ยมันมันเป็นทุกข์การมีชีวิตเป็นทุกข์ การเกิดแก่เก็บตายมันเป็นทุกข์สังขารมนุษย์มันเป็นทุกข์นะแต่ทุกคนก็ยอมรับสภาพของการเกิดแก่เก็บตายยอมรับสภาพของความเป็นทุกข์ทุกข์ก็ต้องก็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 พากันรับนะแต่ว่าทำไมถึงไม่มีใครมาปราบมันนะ ในโลกใบนี้ไม่มีใครปราบมันได้เลย นะที่ที่ที่คำถามครั้งแรกว่าทำไมมันถึงเก่งกว่ามนุษย์ก็มนุษย์เกิดจากธรรมชาติแต่ตัวมันนะเป็นเป็นตัวป้อนข้อมูลข้อมูลไว้ในธรรมชาติ ข้อมูลที่ที่ว่าสติปัญญามันป้อนไว้ในในก้อนธาตุมนุษย์ มันเลยบังคับมนุษย์ได้ มันมนุษย์เลยต้องทำตามมัน นี่แหละที่ว่ามันเก่งมนุษย์สู้มันไม่ได้ ขนาดเพราะ การหลักปฏิบัติพ่อแม่อาจารย์ปฏิบัติเนี่ยหรือพระเจ้ามาปฏิบัติเนี่ยพระองค์ยังสลบแล้วสลบอีก เพราะจะสู้กับมันนั่นแหละจะสู้กับที่ธรรมชาตินี่แหละ เพราะมันเก่งกว่ามนุษย์ไงเพราะพระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์ จ้ะแล้วก็พระพ่อแม่อาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมก็คือมนุษย์นะเพราะฉะนั้นมันสู้นะแต่ที่จนกว่าเราจะพระเจ้ามาค้นเจอเจอจนได้นะเจอจนได้ว่าอ้อมึงมึงมีอำนาจมึงเก่งกว่ามนุษย์เพราะเหตุนี้เองเพราะเหตุว่ามึงเป็นคนสร้างสร้างเชื้อของการเกิดขึ้นมาแล้วมันอยู่ในตัวมนุษย์นะก็คือความคิดก็คือก็คือความต้องการก็คือตัณหา อ่ะนี่ภาษาบาลีนี่ภาษาพระไตรปิฎกเรียกตัณหาความคิดและความสามารถของสติกับปัญญาที่มึงใส่ไว้ในมนุษย์ เพราะฉะนั้นตัวสติปัญญาเนี่ยมันอยู่ในมนุษย์ทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนมันก็เอาสติปัญญาเนี่ยแหละมาควบคุมมนุษย์ให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้มันไม่ให้มนุษย์รู้ความจริง นะมันไม่ให้มนุษย์รู้ความจริงว่านี่นะเธอต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะเธอเนี่ยถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลสภาพนะมันไม่ให้รู้ไงนี่แหละที่ว่ามันเก่งกว่ามนุษย์มันไม่ให้มนุษย์รู้ค่ะ จ้ะแล้วที่มันป้อนสติปัญญาไว้เนี่ยมันเอาไว้ให้มาทำมาหากิน มันรู้ว่ามนุษย์ไปเกิดเนี่ยต้องทำมาหากินต้องวิวัฒนาการต้องมาสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อมีชีวิตอยู่รอดเพื่อชีวิตมนุษย์อยู่ร้อยปีเป็นเกณฑ์เพราะนั้นร้อยปีทำอะไรถ้าไม่มาหากินไม่ประกอบสัมมาอาชีพไม่ไม่สร้าง เงินสร้างทองสร้างปลูกไม่ปลูกผักรดน้ำพรวนดินไม่หาเครื่องกินเครื่องอยู่เครื่องอาศัยไม่ได้อยู่แล้วมันต้องต้องอาศัยพวกนี้มันเลยให้สติปัญญามาพอให้สติปัญญามาทีนี้ มนุษย์ทุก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  ก็สุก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 สับอยู่อย่างนี้แหละแต่ไม่มีใครรู้เท่าทันว่าแก้ยังไงไม่มีค่ะจนกระทั่งพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกทำไมท่านถึงอุบัติเพราะท่านปรารถนาไว้ว่า ขอมาตรัสรู้ในโลกใบนี้ท่านเรียกว่าพุทธปรารถนาพุทธภูมิที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะนั้นสิ่งปรารถนาของท่านเนี่ยท่านบำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัปองค์นี้นะเอาแค่องค์นี้นะองค์ถัดไปสามองค์ไม่พูดถึงนะเพราะนั้นเพราะนั้นไอ้ที่ท่านบำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัปนี่แหละ มันก็เลยเป็นบุญเป็นบารมีพอเป็นบุญเป็นบารมีแล้วทำให้ท่านอ่ะมารู้ที่มึง ที่ความจริงของมึงเนี่ยที่มึงเก่งที่มึงคุมมนุษย์ไม่ให้มนุษย์ออกจากโลกเนี่ยกูรู้แล้วเออรู้จักโอ้ที่แท้รู้จักกูรู้จักสติปัญญาที่มึงป้อนไว้ให้มนุษย์ไว้ทำมาหากินให้มนุษย์อยู่ได้ให้มนุษย์วิวัฒนาการให้มนุษย์เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกไม่ต้องไปไหนแต่มันให้ให้เลี้ยงตัวเองอ่ะมึงป้อนมึงป้อน มึงป้อนสมบัติมาในตัวแล้วเอ้ามึงเป็นให้สมบัติมาในตัวให้มาหามาหากินนั่นแหละแต่ทีนี้มันมันไม่เที่ยงอะสิมันมีแต่เกิดแก่เจ็บตายมันแปรสภาพทุกกรณีไม่มีอะไรไม่แปรสภาพทีนี้พระพุทธเจ้าเมตตาก็เลยมานี่แหละปรารถนาเสร็จแล้วท่านก็มาตรัสรู้แล้วท่านก็เลยมารู้สิ่งที่มึงที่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 แท้ตัวนี้เองตัวที่มึงเก่งตัวที่มึงเก่งกว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่แท้ก็คือตัวสติปัญญาเพราะฉะนั้นตัวสติปัญญากูก็รู้แล้ววันนี้เพราะว่ากูก็เป็นคนของมึงป้อนมาเหมือนกันกูก็มาจากมึงเหมือนกันกูก็มาจากธรรมชาติที่ถูกป้อนที่มึงป้อนมาเหมือนกัน แต่ทีนี้พอดีท่านสร้างบารมีกว่าจะมีบารมีมารู้เคล็ดลับมารู้ความลับของของของมึงที่มึงป้อนไว้มนุษย์เนี่ย ก็ถ้าไม่ปรารถนาพุทธคุณไม่ปรารถนาเป็นเป็นพระพุทธเจ้าไม่ปรารถนาสร้างบารมีก็จะไม่เห็นจุดนี้เลยเพราะฉะนั้นการที่รู้ความจริงที่เอาชนะธรรมชาติได้เอาชนะมนุษย์ที่ที่มันไอ้ฝ่ายธรรมชาติที่มันให้มนุษย์เรียนได้เกิดเนี่ย มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มาตรัสรู้ความจริงของมึง มนุษย์ธรรมดาจะไม่รู้เลยมนุษย์ด้วยกันเนี่ยจะไม่รู้จะ รู้ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามัน มันมันมันเหมือนกับว่าผงจะเรียกอะไรมันฝังนะคะมันฝังเจือเจือจนเอาออกไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาสิ่งที่มึงสติปัญญาเป็นอนัตตาไม่มีตัวมีตนจ้ะวันนี้ ตัวที่มึงให้ไอ้ตัวที่มึงเป็นธรรมชาติมึงก็เป็นอนัตตามึงไม่มีตัวมีตนแล้วใครจะมาหามึงเจอล่ะมันนะเขาไม่มีใครหามึงเจอเด็ดขาดถ้าไม่มีบารมีรู้แจ้ง รู้ชัดรู้เข้าไปถึงอนุกาศ ที่มันเป็นเชื้อเชื้อธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าสามารถถอนเชื้อได้ ทำอะไรมึงไม่ได้นอกจากถอนเชื้อ เพื่อเป็นหมายว่ามาล้าง ล้างจิตล้างใจเพราะไอ้เชื้อเนี่ยมันอยู่ที่จิตที่ใจมนุษย์ นะไอ้เชื้อของไอ้ที่ความเก่งทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่ใจมนุษย์แต่นี้แต่มันเป็นเก่งเก่งไม่จริงเก่งเกิดขึ้นตั้งแต่ไปได้ไม่จริงได้แล้วเกิดขึ้นไปแล้วก็เจริญไม่จริงเจริญเกิดขึ้นไปแล้วก็ทุกอย่าง ได้มาสมหวังทุกอย่างในโลกมนุษย์ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ไปมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นเกิดขึ้นตั้งแต่ดับไปก็ถึงเรียกว่ามึงให้แต่สมมุติมึงมีแต่เรื่องของสมมุติมึงไม่มีเรื่องของไม่มีความจริงเลย นะเพราะฉะนั้นนี่คือคือว่าเรา เราจะมาพระพุทธเจ้ามาค้นเจอแล้วว่าที่แท้ วิธีแก้มึง ก็คือเอาสิ่งที่มึงป้อนไว้ในมนุษย์นี่แหละคือสติปัญญานี่แหละ เอามาใช้ประโยชน์ตีกลับ ตีกลับเพื่อจะให้เพื่อเพื่อจะจัดการกับ ไอ้ไอ้ความสามารถของมึงที่มึงให้มนุษย์หลงจนมองไม่เห็นไอ้สิ่งที่มึงซ่อนไว้เนี่ยทีนี้ท่านเห็น ท่านเลยว่าอ๋อแก้ได้แก้ได้ก็คือ ทำทุกอย่าง ที่ขัด ขัดกับที่มึงป้อนข้อมูลไว้ ยังไงเหรออย่าพอใจอย่าไม่พอใจเท่านั้นเองเพราะว่าสิ่งสิ่งสติปัญญา รู้เท่าทันถ้าพอใจก็แสดงว่านั่นแหละตัวที่มันเอาชนะมนุษย์ทั้งโลกถ้าถ้าไม่พอใจนั่นแหละตัวที่มันเอามนุษย์ทั้งโลกเอามนุษย์อยู่ทั้งโลกเพราะนั้นพระพุทธเจ้าค้นเจอว่าต้องไม่พอใจ ไม่พอใจอย่ามีพอใจอย่ามี จ้ะท่านถึงบอกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง อ่า ให้ใจอยู่ตรงกลาง ใจอยู่ตรงกลางก็คืออย่าพอใจ ให้ปล่อยวาง พอใจก็ให้ปล่อยวาง ไม่มีการพอใจไม่พอใจ สรุปแล้วไม่ให้ไม่ให้มีความพอใจไม่ให้มีความไม่พอใจ มันก็เลยอยู่ตรงกลางพออยู่ตรงกลางก็เลยไม่ได้อยู่ในโลกสมมุติ ไอ้สิ่งสมมุติที่มึงมึงป้อนไว้ในมนุษย์กูกูไม่ได้อยู่ทั้งสองส่วน นี่ก็คือการว่าพระมหาปัญญาพระมหาติพระมหาปัญญาที่ท่านเอาจากที่มึงใส่ไว้ในมนุษย์เนี่ยมึงใส่ไว้ในกูด้วยแหละแต่กูกลับลำ กูกูกูค้นกูค้นเจอด้วยบารมีสร้างบารมีเหนือมารู้เหนือธรรมชาติอ่ะ ท่านก็เลยรู้วิธีท่านก็เลยมาท่านตรัสรู้แล้วท่านเลยว่าท่านตรัสรู้แบบไหนท่านก็เลยมามาบอกมนุษย์มาสอนมนุษย์ทั้งโลก มนุษย์ เดี๋ยวยิ่งศาสนานี้รัฐศาสนานี้พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้มีอายุ ห้าพัน ปีท่านก็สอนมาตลอดสอนสอนแบบที่ท่านเห็นสอนตามที่ท่านเห็นเพราะนั้นถ้าไม่ทำตามท่าน เองก็ต้องอยู่กับธรรมชาติต่อไปก็ถูกธรรมชาติเก่งกว่าเองต่อไปเก่งกว่ามนุษย์ทั้งโลกต่อไปเพราะนั้นเราเราสามารถออกจากเขาได้ ทิ้งเขาได้ละเขาได้อย่าไปเสียดายนั่นเองจ้ะแต่นี้มนุษย์ที่มันกล่อมให้เสียดายมันกล่อมให้ให้เสียดายลูกหลานเสียดายสมบัติเสียดายรสชาติเสียดายความเป็นเป็นเป็นมนุษย์เสียดายความสุขเสียดายสิ่งของวัตสมบัติต่างๆมันให้เสียดายโอ้ยก็บอกแล้วมันเก่งกว่ามนุษย์นะสุดท้ายพระพุทธเจ้าไม่ให้เสียดายเพราะอะไรเราจะได้พบบรมสุขที่แท้จริงเพราะว่าสิ่งที่ที่มันให้มนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งดับไป มันไม่มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปเพราะนั้นนี่คือหลักของความจริง ที่ที่สิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้แล้วพระพุทธเจ้ามาค้นเจอแล้ว ทีนี้วิธีทำพระพุทธเจ้าสอนได้บอกได้แนะนำได้แต่ท่านทำให้ไม่ได้เพราะว่ามันเก่ง มันเล่นเจือไว้ในจิตพวกเองในใจพวกเองเพราะนั้นพระท่านบอกเองต้องถอดออกเองท่านถึงเรียกว่าไม่ต่างอะไรกับ ถอดสีสมมติว่าเป็นน้ำแดง แล้วก็เอาน้ำน้ำขาวเติมลงไปจนน้ำแดงนั้นเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาว นี่นี่อุปมาอุปไมยนะแต่การถอดแบบนั้นแบบนี้ก็คือคือว่า พอใจอย่ามีไม่พอใจอย่ามีนั่นแหละค่ะแล้วก็ โลภโกรธหลงอย่ามีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอย่ามี หลงตัวหลงตนหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงอารมณ์หลงสัมผัสอย่ามี นั่นแหละค่ะถอดแล้วค่ะถอดถอดถอด ถอดออกจากธรรมชาติแล้วค่ะนั่นแหละค่ะล้างจิตล้างใจแล้วที่ว่าช่วยทำให้ไม่ได้ต้องถอดเอาเอง ต้องต้องต้องผ่าตัวผ้าตัวเองออกมาเองอ่าด้วยด้วยขัดใจด้วยฝืนใจนั่นเองเพราะนั้นด้วยฝืนใจทำไมถึงขัดใจได้ทำไมถึงฝืนใจได้ก็สติปัญญาสติปัญญาสอนทุกกรณีที่ใจยึดใจยึดรูปกหลงทิฏฐิมานะตตนใจมีใจมีตัณหามีมี กามราคะมีตัว ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงตัวหลงรูปหลงเสียงพวกนี้ท่านให้ให้เราเอาชนะมันให้ได้ฝืนมันได้อย่ามีนั่นเองค่ะเนี่ยมันเลย เลยที่จะเอาชนะมันมันมหายากแล้วถึงเรียกว่าถึงให้ฉายาว่ามันเก่งกว่ามนุษย์ทั้งโลก แต่พระพุทธองค์ก็มาค้นความความที่เอาชนะมันได้มันจะมันจะคุมมนุษย์ได้ทั้งโลกพระองค์ก็ช่วยมนุษย์ได้ทั้งโลกแต่มนุษย์ต้องทำตามท่านทั้งโลกเหมือนกันแต่มนุษย์จะทำได้ไม่ทั้งโลกหรอกทีนี้เพราะอะไรเป็นเช่นนั้นเพราะมนุษย์ต้องสร้างบารมีสร้างบารมีมาสะสมไว้สร้างบารมีมาสะสมไว้ถ้าไม่สะสมไว้ไม่มีทางอีก นี่เพราะฉะนั้นอยู่ๆจะมาทำตามปุ๊บในชาติเดียว มันก็หามันลำบากมากมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าว่ามันคุมเรามาจนนับไม่ได้เพราะนั้นพวกเรามาเกิดนี่นับไม่ได้ว่าพวกเราเกิดกี่ภพกี่ชาติเกิดกี่เกิดเกิดเท่าไหร่ในไม่ต้องนับเลยเพราะนั้นมันฝังจนจนแม่บอกว่ามันไม่ไม่ต่างอะไรกับมันเป็นน้ำแดงแล้วต้องเติมก็คือเติมความเติมก็คือถอดถอดสีแดงออกให้ได้ แล้วนี่อุปมาใหม่คือบอกเติมแต่น้ำขาวมันก็สีแดงมันก็ต้องหายเพราะฉะนั้นนะความชั่วความผิดความพอใจอย่ามีความพอใจอย่ามีความไม่พอใจอย่ามีอย่ามีความหลงอย่ามีอย่ามีความทิฏฐิมานะอย่ามีอย่ามีมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนสีแน่ๆค่ะ มันก็ถอดแล้วค่ะถอดสรุปแล้วใช้ถอดกับจิตกับใจนั่นเองเพราะว่ามันอยู่ที่จิตที่ใจ ไอ้ไอ้ธรรมชาตินี่ค่ะไอ้เชื้อธรรมชาติที่มนุษย์ต้องหลงโลกหลงเวียนว่ายตายเกิดหลงหลงตัวหลงตนหลงหลงอยู่กับมนุษย์โดยที่ไม่รู้ตัว ออกไม่เป็นก็เพราะว่า ตัวธรรมชาตินี้เองอะไรนี้ อันนี้พระศาสนายังอยู่ฮะเดี๋ยว สองพัน กว่าปี ก็ต้องแก้ด้วยแก้จิตเราเป็นธรรมชาติก็ถอดจากธรรมชาตินั่นเองแล้วก็เอ่อพระบดีพ่อแม่อาจารย์ ที่ท่านดำเนินภาคปฏิบัติท่านมารู้ความจริงถอดยังไงทีนี้ท่านก็รู้วิธีถอด ท่านก็ถ่ายทอดไว้จนบัดนี้วิธีถอดงดทุกอย่างที่เป็นเรื่องบาปเรื่องผิดงดทุกอย่าง สร้างจิตสร้างใจงดทุกกรณีที่เป็นเรียกว่ากุศลเอ๊ะทำแต่กุศลอย่าทำอกุศลนะ คือเรียกอย่าทำบาปทำแต่ฝ่ายดีฝ่ายดีฝ่ายถูกฝ่ายถูกทำให้ได้สม่ำเสมอทำไม่ได้ตลอดทุกลมหายใจเข้าออก นั่นนั่นนั่นถอนแล้วนะถอนแล้วถอนมาหนึ่ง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 วาระแล้ว หรือว่าหนึ่งชั้นแล้วหรือหนึ่งระดับก็ได้ก็คืองดเว้นในความผิดนั่นเอง ท่านถึงเรียกว่าศีลเพราะว่าทุกคนมีศีล ท่านพระศาสนามาบอกกับมนุษย์ว่านั่นคือศีลนะแต่จริงๆคือข้องดเว้นคือคือกุศล งดเว้นเมื่อไหร่เป็นกุศลงดเว้นเมื่อไหร่เป็นกุศลแต่ถ้าไม่งดเว้นก็อกุศลอกุศล ค่ะเป็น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 เรียกว่าเรียกว่า กรรมกรรมอะเรียกว่ากรรมดีกว่าพูดภาษาบาลีเดี๋ยวเดี๋ยวงง ถ้าไม่งดก็คือกรรมกรรมกรรมถ้างดก็คือบุญบุญบุญเพราะนั้นว่ามันต้องมีบุญบุญบุญมันถึงจะถอดถอดธรรมชาติออกถอดถอดจิตที่มันฝังธรรมชาติเราที่มันคุมเราเนี่ย ถอดได้เพราะว่าเราใจเราถอดเองมันอยู่ที่ใจมันฝังไว้ที่ใจแล้วก็ถอดที่ใจแล้วสติปัญญามาสอนนั่นเองก็สอนให้งดเว้นนั่นแหละไม่ให้มีไม่ให้มีความผิดก็ที่ว่าที่ว่าศีลนั่นแหละแล้วก็สอนให้จิต ให้จิตให้ใจที่มันเป็นที่มันอยู่ใต้บังคับของธรรมชาติเนี่ยสอนให้มันรู้จักรสชาติของการ ของธรรมะก็คือธรรมะเนี่ยท่านไม่ให้ปรุงท่านให้จิตเนี่ยไม่ปรุงอดีตอนาคตไม่ปรุงเรื่องนี่แหละธรรมชาติที่มันอยากปรุงไม่ให้ปรุงท่านให้อยู่ อยู่กับธรรมะอยู่กับอ่าปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันหรือไม่ก็อาราธนา พระองค์เข้ามาสถิตในหัวใจก็ถึงได้มีคำว่าบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะบริกรรมพุทโธพุทโธนี่แหละนี่แหละท่านให้จิตนี่ที่จิตถอนอีกแล้วนะถอนธรรมชาติอีกอีกระดับต่อไปแล้วระดับแรกงดงดทำผิดทั้งปวง